สวัสดีค่ะ วันนี้รายการสภาเกษตรกรออนซอนเดย์มาในคอนเซปต์พัฒนาส่งเสริมและสนับสนุนการรวมกลุ่ม วันนี้จะพามาเยี่ยมชมกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงผู้เลี้ยงหอยเชอรี่สีทองในบ่อซีเมนต์ตำบลนาแสงอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬนะคะ หอยที่นี่จะตัวโตขนาดไหน ไปชมกันเลยค่ะ ความเป็นมาของการเริ่มเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองเนี่ยมาจากไหนคะ
คือเป็นคนมักกินหอยนะคะ คนในครอบครัวชอบกินหอยกันทุกคน ไปเอาตามท้องนา มันจะเคยเอามากินแล้วมันท้องเสีย เพราะว่ามันจะมีสารเคมีค่ะหลักๆแหล่งน้ำมัน น้ำบ่สะอาดแน่บัดนี้
ค่ะ
ก็เลยมีความคิดว่าถ้าเอามาเลี้ยง เราสิปลอดภัยกว่า คืออยากกินตอนไหนก็สามารถจับกินได้ บ่ต้องไปหาจั่งซี้นะคะ
หอยหนึ่งบ่อเนี่ยได้ผลผลิต เท่าไหร่คะต่อบ่อ
ปีหนึ่ง จะได้ประมาณ2รอบ
ปีหนึ่งสองรอบ
2รอบนะคะ ประมาณ5กิโลต่อบ่อนะคะ
5 กิโลนะคะ
5กิโลต่อบ่อ
แล้วขายอะคะขายยังไงแล้วขาย
ขายส่วนมาก ก็ไม่ค่อยได้ขายค่ะ ไม่ได้ขายตามตลาด แต่จะขายให้กับ
ในหมู่บ้าน
หมู่บ้าน เขาจะมาขอซื้อ20-30 บาท อย่างนี้ค่ะ สิตำบักหุ่งมื้อนี้ซื้อบักหอยแน่จัก30 บาท ส่วนมากจะเป็นแบบนี้
ค่ะค่ะทางกลุ่มเนี่ยอยากให้หน่วยงานเข้ามาส่งเสริมหรือพัฒนาเกี่ยวกับการเลี้ยงหอยยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็อยากให้เขามาพัฒนาเรื่องตลาดค่ะ เรื่องตลาด อุปกรณ์ แล้วก็เงินทุนค่ะ เพราะว่าเท่าที่เขามีอยู่นี่มันบ่เพียงพอค่ะ มันบ่เพียงพอกับตลาด เพราะว่าเท่าที่ได้มานี่คือ3บ่อ3บ่อ3บ่อนี่เลี้ยงมันปีหนึ่งก็แค่5กิโล3บ่อนี่ก็ แค่15กิโลเนาะค่ะ มันบ่เพียงพอต่อตลาดต่อคนในชุมชนนะคะ
ค่ะกำลังการผลิตยังไม่เพียงพอใช่ไหมคะ
ยังไม่เพียงพอค่ะ
ยังไม่เพียงพอต่อตลาดต่อความต้องการของตลาด
ใช่ค่ะ
อยากฝากอะไรกับคนที่สนใจเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองอย่างกลุ่มเราบ้างคะ
ค่ะก็เชิญชวนนะคะ การเลี้ยงหอยนี่ ดีอีหลีค่ะ มันเป็นอาหารพื้นบ้านของเฮานะคะ หากินได้ง่ายๆ ถ้าเฮาเลี้ยงแล้วเฮาก็บ่ต้องเสี่ยงกับอันตราย กับสารเคมี ปุ๋ย ยาฆ่าหญ้าอีหยังที่อยู่นำ ในธรรมชาตินะคะ เพราะว่าทุกมื้อนี้มันเสี่ยงเนาะค่ะกับสารเคมี
ค่ะ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะกับการให้ความรู้เรื่องหอยเชอรี่สีทองวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เกษตรพัฒนา หอยดี มีอย. เพราะหอ อย.